สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้เราไปกันแถวนครนายกนะคะคลอง สิบสี่คลอง สิบห้า ก็คือเรามีภารกิจไปซื้อดินมาตุน ก็คือตั้งใจแค่จะไปซื้อดินจริงๆทุกคน แต่เดี๋ยวทุกคนดูนะว่าตอนกลับเราได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้คือร้านประจำของเราเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรกลับกันไปบ้างนะคะ ป้าซื้อซาลาเน่หน่อยซาลาเน่รอบนั้นมันไปหมดแล้วอะ
อืม ซอสแล้วเนี่ย
ใช่ซื้อซาลาเน่หน่อย
นี่อะไรอ่ะนี่เหมือนพริกเลย พริกจินดา แมงลัก มะกอก ก็เดินดูก่อนนะครับ
บ้านไม่รู้เลยค่ะ
มันไม่รู้เลยป้าได้อะไรมาคะ อ่ะนิดได้ตะไคร้มาให้มาด้วยไง วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ซื้อดิน
ซื้อดิน แต่ทำไมเราได้ต้นไม้ไปอ่ะ
อืมได้ต้นไม้ไป สิบกว่าต้น
<laughs> เอาใบเล็กดีกว่า
เออกระถางมันก็ประมาณนี้แหละ
อันนี้ก็จะชุดอันนี้สองใบห้าสิบบาทแต่ชุดนี้ สามพันร้อย
เหนียวว่าไง
เนี่ย
อืม
ห้าสิบบาทถ้าใบใหญ่ดุนด้วยนะสามใบเลยสองร้อยแปดสิบให้หมดเลย
แล้วแบบนี้ก็ไอ้นี่ดีเหมือนกันนะ
อันนี้สองใบ
อืม
แต่ว่ามันเป็นดินเผาแต่ถ้านุ่มจะเป็นพลาสติก
สองใบ ฮะ
ใช่มันก็จะสวยอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็ยังมี เออแต่ไม่ถ้าแบบนี้ทำสีนี่ก็มีนะ
มีสีขาวไหมมันจะได้
ไปดูให้ แต่เป็นสีมันก็จะแพงกันหน่อยนึงถ้ามันค่าทำสีร้อยหนึ่ง
อ๋อ เป็นสีแพงกว่ากันหน่อยนึง
ค่าทำสีร้อยหนึ่งมาดูนี่ นี่ อันนี้ใบใหญ่เลย
อ๋อ
อันนี้ใบใหญ่
อ๋อนี่ก็จะเป็นอีกแบบ
เนี่ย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 นี่ได้ได้อันนี้กลางอันนี้สองใบนี้ก็คิดเอาไปแค่อันนั้นมันร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบได้สองใบ
สองใบสองร้อยห้าสิบ
ใช่ เอาชุดพันเดียว
อืมสามชุดพันเดียว
เห็นเห็นไอ้นี่ไหมเห็นไอ้นี่ไหม นี่นี่
โอ
ชุด้เก้าร้อยบาทเองหมดนั่นเลย ทั้งแท่นเลยน่ะหมดเลยสามสามอันพ่วงกันเลยเก้าร้อยบาท
เราก็นึกว่าสอง
เบอร์สิบคือเบอร์นี้เนี่ย
บัง
อ๋อเบอร์สิบ
ซื้อไปเก็บกลับบ้านก่อนนะ
ใช่เบอร์สิบเนี่ย
เออ
เรื่องใช้ค่อยว่ากัน
ก็ ยี่สิบห้าใบ
เออเหรอ เบอร์สิบนี่เนาะ
อืม
ยี่สิบห้าใบตกอยู่ร้อยสิบห้าบาท ให้ยี่สิบห้าใบเลย
เอานี่ถ่ายทอดสด
อันนี้ยี่สิบห้าใบหกสิบบาท อันนี้ ถ้าสิบสองใบ สิบสองใบก็อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทกระสอบอย่างนี้ กระสอบแบบนี้
คุณลุงขายเก่งมาก
อืม อย่างนี้ก็ดีอันนั่นก็ดีเอาแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นดีกว่า
สุดท้ายเอาตัวไหน
เอาทุกอัน
ไม่มีซื้อเอาทุกอย่าง
เราตั้งใจมาแล้วไง
อืม
ก็ลุงก็สนับสนุนแล้วก็จัดเลยไอ้ถุงๆนั่นคืออะไรวะ
มันเป็นเหมือนแบบปุ๋ยอะ
พวกพีทมอสอะไรพวกนี้นะ
ใช่
ทุกอย่างเอาเท่าไหร่
หมดแล้ว
เอา เอาดินมาอีกสักสองร้อย
กล้ามปูหรืออะไร
เอาเอาเอามาอย่างละสี่ห้าถุงนะโยนโยนมา
บวก บวกอีกสองร้อยนะ
โอ้ยสองร้อยเลย
สองร้อย
สองร้อย พันสามร้อยแล้วกันห้าบาท
โอเคพันสามร้อยห้าบาท
แถม แถมหรือซื้อ
ซื้อ ซื้อ
ซื้อจนได้ไง คุณลุงเชียร์เก่งมากซื้อจนได้เลยไง
ของ ของไม่ของมันต้องใช้ไง
บ้านที่รักที่บ้านเรามีถุงมือเยอะมากเราซื้อเป็นโหล
จะไป จะไปรอสั่ง TikTok ก็ ไม่มียางแบบนี้ไง
เป็นไงแค่จะมาซื้อดินเท่าไหร่
สี่ห้าร้อย
เต็มคันรถ
สปีดไลน์ไม่ใช่
มีรถจอดอยู่ข้างหลัง
สปีดไลน์ สวัสดีนะมุฮัมมัด
กระถางเขาลายสวยนะบ้า
เนี่ย
เออ
ทำไมบอกป้าป้าแค่ว่าป้ารู้สึกว่ามันมันเยอะไปป้าคิดว่านี้แต่ว่าจริงๆแล้วว่ากระถางอ่ะมันเราได้ใช้ที่ไอไอพวกกระถางสวยๆที่มาซื้อมาเนี่ยนะ
มันมี เออ สามร้อยแปดสิบมันถูกมากนะปั๊บเพราะว่า
ตกใบละร้อยเองนะ
เรา ไม่สามร้อยแปดสิบคือมันสามไซส์นะคือมันไซส์เล็กกลางใหญ่แต่ถ้าเราไปซื้อแถวบ้านเราอ่ะ
อ่าใช่
สามร้อยแปดสิบเราอาจจะได้แค่
ต้องมีสองร้อยแปดสิบได้ใบเดียว
เออใบเดียว แต่อันเนี้ยมันครบชุดหนึ่งสามร้อยแปดสิบแล้วมันเป็นชุดเข้าเซ็ตอ่ะ
อืม
เออ ที่ชมจนจบนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตให้ดูนะ